โอเคครับ ตอนนี้อ่าอาเขาจัดปลาอะไรไม่รู้ครับ แต่คันนี่ อือหือ งงแทบหักครับ หน่วยนาวาซิลของเราเตรียมจะลงนะครับเนี่ย
ลงไปล้างตูด เฮ้ย
<laughs> โอ้โห ดูคันครับ ดูคัน
เป็นหญ้าครับไม่ใช่เรื่องนะครับ
ไม่ยอมขึ้นครับท่านผู้ชม อือหือ ดูบ้วนน้ำ โอ้โห อ่ายอมแล้วครับ อย่างนี้อ้าว
ตรงนั้นมีหินอะไรแบบนี้ พวงตะข้อนะพวงตะข้อ เดี๋ยวไปเก็บเดินนะ
นี่ครับ อือหือ ผลงาน
ไม่เปียกกางเกงในเลยอ่ะโอ้โห
<laughs> เลยไม่ได้ล้างตูดเลยครับของเรา
ไม่ได้ล้างตูดเลยอ่ะ ไซโลครับ
โอ้ ไซโลไซโล
ไซโลครับ
ผลงานของวันนี้ครับ
ไซโลครับ เอ็นแปดปอนด์ครับ
<laughs> โอ